สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกราคมปี 67 นะคะ มาถึงคิวของชาวพิจิกกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยค่ะ ไม่ fix นะคะ เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ ในส่วนของดวงรายเดือนนะ ถ้าใครอยากดูของเดือนมกราคมก็ ดูใน playlist ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีทำนายให้ตั้งแต่ช่วงของเดือนที่แล้วแล้วนะคะ กองแรกนะคะเป็นพลังงานของคุณนะ พิจิกนะคะ กองที่2พลังงานคนรัก ตรงกลางค่ะเป็นบทสรุปของสัปดาห์ที่3ท้ายสำรับมี7คทา ถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยมันจะยังคงอยู่นะคะในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเรื่องอื่นๆ แต่คุณก็มี passion มีแรง มีกำลังใจที่จะต่อสู้นะคะ ฟันฝ่าทุกอุปสรรคไปได้ มาดูไพ่คุณนะคะ มี อัศวินถือคทานะคะ มี Emperor นะคะ มี Temperance กลับหัว แล้วก็6คทาขึ้นมากับหัว พลังงานค่อนข้างจะดีเลยนะคะอัศวินถือคทาก็หมายถึง passion อย่างที่บอก มีความก้าวหน้าด้วย ถึงแม้ว่ามันจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านทุกอย่างได้นะคะ แล้วก็ไม่มีความท้อแท้ในใจด้วย มีพลังงาน The Emperor ก็หมายถึงคุณมีความมั่นใจในตัวเอง มีความมั่นคงนะคะ มีจิตใจที่หนักแน่น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือไม่ก็ตามเนี่ย คุณจะมีความหนักแน่น แล้วก็สามารถที่จะผ่านได้ทุกอย่างนะคะ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยนะคะ ในเรื่องของจิตใจ มีไพ่ The Temperance นะคะ อย่างไรก็ตามก็จะต้องมีการปรับตัวนะคะ มีการให้เวลาซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะเกิดความ balance ขึ้นในความสัมพันธ์ 6คทาขึ้นมากับหัว The Winner นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงชัยชนะการประสบความสำเร็จเป้าหมายนะคะ ก็จะสามารถ achieve ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้เวลาตัวเอง ให้เวลาคนรัก แล้วก็ให้เวลาจักรวาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของฝั่งแฟนบ้าง มีคิงถือดาบกลับหัวนะคะ มีไพ่คิงถือคทาคิง2ใบเลยนะ แล้วก็มีไพ่8เหรียญกลับหัวนะคะ มี The Moon ที่กลับหัวด้วย ช่วงนี้ทางฝั่งแฟนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจนะคะ เขาอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจช่วงนี้ ยังไงเนี่ยเราเป็นคนรักก็สามารถที่จะดูแลหรือว่าตักเตือนกันได้นะคะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของ คำพูดนะคะ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับความรักเนี่ยก็จะต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าแฟนเขาอาจจะหงุดหงิดจากเรื่องอื่นมาทำให้เขาอาจจะพูดอะไรที่แบบไม่ค่อยเข้าหูเราเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามยังมีไพ่คิงถือกระทาก็แปลว่าทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แฟนเขาเอาอยู่หมดเลยนะคะ เขาสามารถที่จะผ่านพ้นได้ ก็พลังงานแข็งแกร่งพอๆกับคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่นิ่งเท่าคุณเท่านั้นเองนะจะมีช่วงเวลาที่หงุดหงิดบ้าง ไพ่แปดเหรียญที่กลับหัวนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยน่าจะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้เขาหงุดหงิดใจ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะให้กับความรักเท่าไหร่ ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ พลังงานเดอะมูนกลับหัวแล้วก็เป็นข่าวดี แปลว่าไอ้ความโชคร้ายหรือว่าความไม่แน่ไม่นอนอะไรในช่วงนี้ที่ทำให้อึดอัดเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปภายในสัปดาห์ที่ 3 นี้เลยนะคะ เรามาดูบทสรุปกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็น4ถ้วยกลับหัวนะคะ มี2ถ้วย มี5คทาแล้วก็4คทากลับหัว confirm ว่าไม่ใช่สัปดาห์ที่ romance ติกนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องของงานเข้ามาสอดแทรกมากกว่าทั้งสองฝ่าย มีพลังงาน2ถ้วยนี่ก็หมายถึงความรักเนี่ยถึงแม้จะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ได้ว่าจะทะเลาะกันเองนะ5คทานี่ก็ บ่งบอกถึงเรื่องราวของงานหรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆ หรือว่าความยากง่ายที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน พลังงาน4คทากลับหัว ให้เวลากันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวครอบครัวจะกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ มีเวลาให้กันมากขึ้น หรือถ้าใครที่ยังเพิ่งจะเป็นคนคุยเป็นแฟนใหม่ๆเนี่ยรอคอยความมั่นคงในความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รับนะคะ ความมั่นคงคอมมิตเมนต์อะไรต่างๆ ให้เวลากันก่อนนะ ช่วงนี้เรื่องงานสำคัญกว่าเรื่องของหัวใจเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ สำหรับแรกก่อน Romance Angels คุณได้ไพ่ Very Soon นะคะไพ่ Getting to Know Each Other แล้วก็ Trust เนี่ยค่ะจักรวาลให้ time frame มานะคะ เป็นกรอบเวลามากว้างๆว่า เร็วๆนี้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีเวลาให้แก่กันและกันมากขึ้น ส่วนคู่ไหนที่เพิ่งจะคบหาอย่างที่เมย์บอกมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเรียนรู้นิสัยใจคอนะคะ เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันไพ่ Trust นี่ก็หมายถึงความจริงใจที่มีให้แก่กันนะคะ ใครที่ยังมีความสงสัยในตัวคนคุยคนรักหรือว่าแฟนเนี่ยก็จักรวาลให้พลังงาน confirm ว่าเขาก็มีความจริงใจมากพอกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะนี่เป็น Angel Answer นะคะ มี if you believe นะคะ ask for help from others แล้วก็ take action ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นนะคะ คุณก็จะสามารถผ่านทุกอุปสรรคแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ Ask for help from others ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันหนักเกินไป สามารถขอตัวช่วยได้ จักรวาลส่งผู้ช่วยมาให้นะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นพลังงาน take action คือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเนี่ยนะ อยากทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยนะคะ มันเป็นช่วงที่งานค่อนข้างจะเด่น ถ้าเป็นเรื่องหัวใจอะนะคะ มีอะไรที่อยากที่จะพูดคุยก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็จะเกิดคุยกันแล้วก็กลัวว่าจะไม่เข้าใจก็สามารถที่จะอาศัยคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อยากให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองในตัวคนรักนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะหมดปัญหานะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคำแนะนำ เดี๋ยวเราจะปิดท้าย คำทำนายวันนี้นะคะด้วยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ Love Message ใบเดียวนะ ดูหน้าไพ่ก่อนนะคะ Criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are, and your relationship will magically transform. อันนี้ก็เป็น message ที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกับไพ่ Oracle สำรับก่อนนะคะเขาบอกว่าการที่เราไป วิพากษ์วิจารณ์นะคะ หรือว่าไม่พอใจในตัวของคนรักของเราเนี่ยในแบบที่เขาเป็นเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์นะ มันมีแต่จะทำให้แบบเกิดความอึดอัดใจไม่สบายใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารักนะคะ แล้วก็ยอมรับในตัวตนของเขาในแบบที่เขาเป็นจริงๆอ่ะ นั่นแหละ มันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ และเขาก็ต้องยอมรับทั้งสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบในตัวเขาได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจจริงๆในตัวเขาเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาในการเปลี่ยนคนรักนะคะ นี่ก็เป็นสารในจักรวาลนะคะ ให้ยอมรับในตัวตนของกันและกันค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวพิจิก แล้วก็ชาวส่องทุกท่านเลยที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ